ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธ พุทโธ พุทโธ
ในวันนี้ ตรงกับ วันที่สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวัน ที่สอง จากวันเข้าพรรษา ในกิจที่ พวกเรา ได้ กระทำอยู่ ในภาคเช้า คือการปฏิบัติ เริ่มจากการเดินจงกรม และการนั่งสมาธิ แล้วเราก็จะต้องปฏิบัติกัน สืบ ต่อไป สำหรับผู้ที่ บรรพชาอุปสมบทเข้ามาใหม่ เพื่อให้รู้แนว วิธีการ ก็จะขออธิบาย เพื่อความเข้าใจ เป็นพื้นฐานเบื้องต้น เพื่อให้การปฏิบัติ เป็นไปในรูปแบบเดียวกัน เรียกว่าให้เกิดความเป็นเอกภาพ คือเป็นหนึ่งเดียวกัน หลังจากนั้น แต่ละรูป จะปฏิบัติ ในส่วนตนอย่างไร ก็สุดแท้แต่อัธยาศัย ความถนัด ในเรื่องการปฏิบัติ ซึ่งเคยอธิบายมาหลายครั้ง เมื่อวานได้พูดถึงเรื่องอิริยาบถ อิริยาบถหลัก อิริยาบถย่อย ของมนุษย์ เริ่มตั้งแต่การ รู้ตื่น นอน ก็เริ่มจากอิริยาบถนอน นอนเสร็จก็มานั่ง นั่งเสร็จก็ยืน ยืนเสร็จก็เดิน จะสลับสับเปลี่ยนกันอยู่อย่างนี้ ฉะนั้นการกำหนดสติตัวรู้ รู้ในสิ่งหยาบๆ ก็คือรู้ในเรื่องของร่างกายการเคลื่อนไหว ตื่นมารู้สึกตัว ลุกขึ้นนั่งรู้สึกตัว ยืนรู้สึกตัว เดินรู้สึกตัว ทำอย่างไรเราจึงมีสติ รู้การเคลื่อนไหวกาย ให้ได้มากที่สุด ถ้าหากเราไม่ฝึก กายก็ดำเนินไป รู้สึกตัวบ้าง ไม่รู้สึกตัวบ้าง ถ้าหากเรามาฝึก กำหนดตัวรู้ ในร่างกายซึ่งเป็นของหยาบๆให้ได้ ก็จะเป็นพื้นฐาน เป็นพื้นฐานที่เราจะฝึก ในสิ่งที่มีความละเอียดขึ้นไป การที่เราจะกระทำ สิ่งใดๆโดยเฉพาะ ในภาวะของบรรพชิต ทั้งสามเณรทั้งพระภิกษุ จำต้องมีการสำรวมระวัง ในการกระทำนั้นๆ มากกว่าบุคคลเหล่าอื่น เช่นญาติโยม จะทำอะไรด้วยกาย ดังที่เราสวดเมื่อวันเข้าพรรษา สารณียธรรม จะกระทำอะไรด้วยกาย ด้วยวาจาหรือความคิด จำต้องมีสติพินิจพิจารณาในการกระทำเหล่านั้น จำต้องมีการสำรวมระวัง คนธรรมดา จากวิ่ง จากกระโดดโลดเต้น ก็ไม่ใช่เรื่องที่เกิดความเสียหายอันใด เป็นพระเป็นเณรไปทำอย่างนั้น ความเสียหายก็ย่อมจะเกิดขึ้น เป็นที่ขัดหูขัดตา เป็นที่ไม่ยอมรับ ทางวาจา การพูดจาปราศัย ก็เช่นเดียวกัน หรือความคิด เราก็จำต้องพิจารณาว่าความคิดอย่างนี้มันเกิดขึ้น มันมีความเหมาะสมกับเพศภาวะของเราหรือไม่ ความโลภ ความอยาก อยากได้นู่น อยากได้นี่ ฉะนั้นท่านจึงให้มีสติในการสำรวมระวัง เมื่อมีสติสำรวมระวังแล้ว มันย่อมจะเกิดประโยชน์ ความคิด พิจารณาสิ่งต่างๆก็ย่อมจะมีความชัดเจนถูกต้อง การมีกายมีวาจาและใจสำรวมระวังเรียบร้อย ย่อมจะปรากฏออกมา เป็นสิ่งที่มองเห็นทางตา รับรู้ทางเสียง อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ พระพุทธเจ้าพระองค์มีข้อบัญญัติมากมาย เช่นในเสขียวัตร ที่เราเรียนกันเสขียวัตรนะ เคยยกตัวอย่างให้ฟังหลายๆครั้ง การขบฉัน เราก็มีความแตกต่างจากบุคคลทั่วไป การเคี้ยวอาหาร ต้องไม่มีเสียงดัง ภาชนะใส่อาหารที่ใช้ ก็ไม่ให้มีเสียงดัง อันนี้เพราะอะไร เพราะเป็นการฝึกสตินั่นเอง ฉันเคี้ยวอาหารไม่มีเสียงดัง ภาชนะไม่ดัง อันนี้ล้วนจะเป็นการฝึก ฝึกสติโดย เราไม่ต้องมานั่งหลับตาอยู่เหมือนปัจจุบัน แต่เรานำไปฝึกใช้ในชีวิตจริงๆเลย ขอยกตัวอย่างให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง สมัยเป็นเณรน้อย ได้ไปอยู่ที่สำนักของหลวงพ่อชา อยู่วัดหนองป่าพงบ้าง ไปอยู่วัดป่านานาชาติบ้าง การขบฉันอาหาร มี พระเณรจำนวนมากนั่งอยู่บนศาลา มีผ้าขาว ทั้งชายทั้งหญิง ก็จำนวนมาก เวลาบิณฑบาต กลับมา มีการนำอาหารมาวาง เตรียมความเรียบร้อยจัด ในขณะที่ทำงานกันบนศาลา จัดอาหารก็ตาม ประเคนอาหารก็ตาม หรือฉันภัตตาหารก็ตาม โยมทานอาหารก็ตาม จักไม่ได้ยินเสียง ไม่ได้ยินเสียงภาชนะกระทบกันเลย ไม่ได้ยินเสียงพูดจาสนทนา ถ้าหากเราหลับตาเขาเดินเข้าไปเนี่ย ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ในศาลา นั่นคือการปฏิบัติ จะทำอะไรก็ต้องระวังไม่ให้เกิดเสียง จะพูดอะไรก็พูดที่จำเป็น ไม่คุยกันอึกทึกคึกโครม อันนี้เป็นการสอนของครูบาอาจารย์ การพิจารณาอาหาร ที่เรา ฉันที่ญาติโยมบริโภค หลายๆครั้ง ท่านก็จัดการอาหารให้เรียบร้อย บิณฑบาตกลับมา พระก็เทข้าวออกจากบาตร เหลือไว้เฉพาะ ที่ตนพิจารณาแล้วเห็นว่า พอเหมาะกับกระเพาะของตนเองก็มีข้าวเปล่า เหลืออยู่ในบาตร เท่าที่ตนพิจารณาแล้ว ที่เหลือนอกนั้น ก็ไปเอาข้าวใส่ไว้ ในภาชนะ หม้อหนึ่ง อาหารอย่างอื่นๆส่วนใหญ่ญาติโยม เขาก็จะนำมาส่งที่วัด ต่างคนต่างมีอาหารหลากหลายชนิด ก็เอามารวมกันเช่น หม้อนี้ เป็นแกงก็ใส่บรรดาแกงทั้งหลายรวมไปในหม้อเดียวกันแกง เป็ดแกงไก่แกงอะไรก็ใส่รวมไปในหม้อเป็นแกง อีกหม้อหนึ่งก็ใส่บรรดาต้มต้มจืด จะต้มอะไรก็ใส่รวมไปหม้อหนึ่ง ของหวานก็ใส่ไปหม้อหนึ่ง ก็มีอยู่แค่สามหม้อ หรือสี่หม้อ รวมทั้งข้าว ก็จะมีพระทำหน้าที่พระกุเทศ อาจจะสามรูป สองรูปก็หิ้ว หิ้วหูหม้อคนละข้าง อีกรูปหนึ่งก็ตัก ตักใส่บาตรให้ พระเณร เดินตักให้เลย เดินตักใส่บาตรให้เลย จนครบที่เหลือก็เป็น เรื่องของ นัก นักบวช ที่ถือศีลแปดที่ที่ต่อจากพระนั่งต่อจากพระ แต่ไม่ได้นั่งบนอาสน์นั่งอยู่ด้านล่าง เสร็จแล้วก็ไปถึง ญาติโยมชาวบ้าน พระพิจารณาอาหาร เสร็จ ก็อนุโมทนา แล้วก็ต่างคนต่างฉัน ต่างคนต่างฉัน ด้วยอาการอันสำรวมระวัง ทุกอย่างรวมไปในบาตรทั้งหมด ทั้งคาวทั้งหวาน อะไรรวมมาในบาตรทั้งหมด แล้วก็ฉัน ฉันค่อยๆเคี้ยว เหมือนที่อธิบายให้ฟังแล้ว ฉันเสร็จเรียบร้อย ส่วนใหญ่ก็จะพอดีกับ ที่ตนกำหนดเอาไว้ ไม่เหลือ หรือเหลือเพียงเล็กน้อย ก็จะมีเจ้าหน้าที่เอาหม้อเปล่ามา แล้วก็เทอาหารทุกอย่างลงหม้อ เอาไปเป็นทานกับพวกสัตว์ ไม่มีการหอบการหิ้วอาหารกลับไปสู่ที่พักในกุฏิ เพราะป้องกันการ ทุศีล เอาไปฉันไปใช้ไป อะไรนอกเวลา ไปเห็นในสิ่งเหล่านั้น ก็ชอบใจ นั่นเป็นการสอนของครูบาอาจารย์ ในเรื่องของการฉัน เสร็จแล้ว ก็ ทำความสะอาดภาชนะ ของตนเอง ก็จะมีที่ ล้างบาตร นำอาหารออกจากบาตรแล้วทั้งหมด ก็วิธีล้างบาตรก็ต้องมีกรรมวิธี เอาน้ำ ธรรมดาธรรมดา ล้าง คราบ ที่ ติดอยู่ ออกครั้งที่หนึ่ง จึงใช้ น้ำยา ขจัด คราบมันคราบไรออกล้าง บาตรก็วางไว้บน บนห่วงยาง ค่อยๆล้างอย่างมีสติค่อยๆล้าง เสร็จแล้วก็น้ำเปล่าล้าง จนกระทั่งสะอาด ทำของ ของตนเองแต่ละรูป เสร็จแล้วก็นำบาตรนั้นมา มาเช็ดให้แห้ง ก็นั่งลงกับพื้น เอาผ้า ผ้าก็เป็นผ้าที่เราใช้กันเปื้อนนั่นแหละ เช็ด จนแห้ง เช็ดจน จนบาตรนั้นเกิดความร้อนขึ้นมา คือเช็ดหมุนอยู่อย่างนั้นนะจนบาตรสะอาด ก็ยังไม่พอ ก็นำบาตรของตนเองเนี่ยเอาไปผึ่งแดด ผึ่งแดด สักระยะหนึ่ง จึงนำบาตรมาเก็บ เก็บก็มาวาง บนขาบาตร แล้วก็บาตรฝาพร้อมแต่ไม่ปิดบาตรเพื่อให้ อากาศถ่ายเทไม่ไม่เกิดกลิ่น ฉะนั้นบาตร ตนเองจะต้องรักษา รักษาอย่างดีแล้วบาตรก็ต้องใช้ ไปเรียกว่าตลอด ช่วงเวลาที่ เราบวชอยู่ทีเดียวรักษาบาตรเป็นอย่างดี ไม่เปลี่ยนใบนู้นไม่ใช้ใบนี้เรียกว่ามั่วไปหมด นั่นเป็นการรักษาบาตร ท่านจะปฏิบัติอย่างนี้ อันนี้พูดให้ฟังมันจะเป็นประโยชน์ ฉะนั้นบาตรที่ใช้อยู่เนี่ยมีความสำคัญ เราต้องรักษาอย่างดี ในพระวินัยก็บอกว่าบาตรนั้น ต้องระวังต้องรักษาเช่น ไม่วางบาตรบนที่สูง อาจจะตกหล่นลงมาทำให้เกิดความเสียหาย บาตรต้องวางไว้กับพื้น อาจจะวางไว้ ใต้โต๊ะ ที่ ที่มีความปลอดภัยเนี่ย อันนี้เรื่องของบาตร ก็รักษาอย่างนั้น ก่อนที่ พระจะออกไป บิณฑบาตเนี่ย เนื่องจากเราฉันอาหารในบาตร บาตรที่วางไว้ อาจจะมีฝุ่น ละอองอะไรต่างๆเข้าไปในบาตร ก่อนไปบิณฑบาตท่านทำอย่างไร ท่านเอาบาตรเนี่ยมา มาลวกน้ำร้อนคำว่าลวกน้ำร้อนก็คือมีน้ำน้ำที่มันร้อนหรืออาจจะไม่ร้อนก็ได้ ใส่ไปในบาตรแล้วก็จับบาตรหมุน ให้น้ำมันผ่านทุก ทุกส่วนในภายในบาตรแล้วก็เทน้ำออก อาจจะหนึ่งครั้งสองครั้งเพื่อให้บาตรนั้นไม่มีฝุ่นเกาะ แล้วก็เท แต่ไม่ต้องเช็ด เทให้ น้ำให้หมด แล้วก็ไปบิณฑบาตญาติโยมเอาอาหารใส่บาตรมันก็สะอาด ทำอย่างนั้น ถ้าหากเราไม่ทำ ความสกปรกเชื้อโรคต่างๆก็อาจจะเกิดขึ้นนะอันนี้พูดถึงความละเอียดที่ ครูบาอาจารย์ท่าน ทำให้ดู นะ มันก็จะเป็นสิ่งที่ เห็นว่าเราต้องใช้สติทั้งนั้นก็ฝากให้ท่านทั้งหลายฟัง เพื่อจะเป็นประโยชน์ ที่เราจะนำมาฝึกฝนและนำมาใช้ในชีวิตของเราสืบต่อไป โหนโต นาเวโรสุขชีวิโน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กะตังปุญญังพรังไมหัง สัพเพภาคีภวันตุเต ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั่นเถิด